สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีวันฝนตก วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายทู่กกอกนะคะ วันนี้พามาดูหลานๆ หลานๆนะคะลูกติงลี่เนี่ยไปติงลี่ นี่ห้าตัวนะคะนี่ จะเลี้ยงไหวไหมนี่ อันนี้คือเอาออกมาดูแสง แต่ว่ายังไม่ลืมตานะคะ ออกอ้อจึงมือแล้วคือนี่ ประมาณกี่วัน 3-4 วันนะคะนี่ ห้าตัวนะคะ ลูกๆของติงลี่ โน่นนะคะ บ้านเขาจะอยู่ตรงโน้น ยังไม่ได้ปรับปรุงบ้านใหม่ จะรก นี่ สีมุมมุม สีขาวๆสีมุมมุม เขาทำคอนเทนต์เลี้ยงวัวนะคะ เราทำคอนเทนต์เลี้ยงหมา <laughs> มาดูนะคะว่า อันไหนมันจะรายได้เยอะกว่ากันพูดแล้ว อันนี้จะไม่รู้พันธุ์มาจากไหนนะคะนี่ เป็นสีมุมมุม สนุกเลี้ยงค่ะบัดนี้ สนุกเอ็ดหน้าเลี้ยง ห้าตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะ นี่ น่าจะเหมือนฝาแฝดนะคะนี่สองตัวนี้คล้ายๆกัน อันนี้จะนอนนะคะ กินนมอิ่มแล้วก็นอน นี่ไปปลุกเขาขึ้นมา เป็นผู้ชายสี่นะคะ ผู้หญิงหนึ่ง อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย ติงลี่ไปร้องไห้แล้วนะคะ เอาลูกฉันกลับมา เอาลูกฉันกลับมา นี่นอนแล้ว นี่นะคะมาแล้ว นมย่านตรงเลงอยู่ปุ่นนะ เอานอนน้ำลูก นอนอยู่นี่แหละเฝ้าลูก ดูนะคะ ความรักเนาะความรักของแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์มีความรักลูก กลัวว่าเราจะเอาลูกเข้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน มาเฝ้าแล้ว คือไม่ให้อะไรเข้ามาใกล้เลยนะคะ ทั้งไก่ทั้งแมวทั้งอะไร ทำไมหันหลังให้ลูก ติ่งลี่ ลูกอยู่ฝั่งนี้ ลูกบ้นหานมแล้วนั่น หันหน้ามาไหม รู้แล้วนะคะว่าแม่มา จะคาบไปไหน จะคาบไปไหน คาบไม่เพโดก ลูกเจ้าใหญ่แล้ว นี่นะคะ เจอแล้ว ฝั่งนี้ได้กลิ่นแม่แล้วเอามา บึ้ม นั่น อันนี้ไม่หิวนะอันนี้นอน อันนี้น่าจะอิ่มละ ไม่ได้สนนะนอนอย่างเดียวนี่ ฝั่งนี้หิวเอาลุกไปแล้วบัดนี้ <laughs> ไปปะลูกแล้ว ไปปะลูกแล้วเอานอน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  ไปแล้วนะคะ อยากจะเอาลูกกลับไปที่เดิม อันนี้คือเอาออกมานั่นนั่นนั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะนอนนอนเออเฝ้าลูกตัว เฝ้าลูก มองมองแม่แหลมอย่างโมโห เอาลูกฉันออกมาทำไม เอาลูกฉันกลับไปบ้านเดี๋ยวนี้ เอาออกมาให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะ ลูกของติงลี่ ไม่รู้เอาสีขาวมาจากไหน แต่โตขึ้นก็จะเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ดำๆขาวๆ อันนี้ออกแดงๆ หลายพัน อันนี้หน้าเว <laughs> สามตา อันนี้ผู้หญิง ผู้ชาย อันไหนผู้หญิง นี่ อันนี้ผู้หญิงนะคะนี่ นี่หาแม่ละ อ่ะนอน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  กอดกันนอนแล้ว มามามาค่ะ ใครอยากเลี้ยง <laughs> พันธุ์บ้านๆนะคะ พันธุ์ขึ้นภูเหล็กไฟเก่ง พันธุ์นี้นี่พันธุ์ขึ้นภูเหล็กไฟเก่ง เพราะว่าขึ้นกับเจ้าของตลอด แต่ จะให้แบบพาเจ้าของไปนี่ไม่มีนะ มีแต่เจ้าของพาไป มีแต่เจ้าของหมาพาไปนะคะ ไม่มีนะ ติงลี่นี่เก่งขึ้นเขาเก่ง แต่ติงลี่ไม่ได้พาตาสิงไปนะ ตาสิงพาติงลี่ไป นี่นอนแล้วนะคะ นอนแล้ว คือก็เหมือนเด็กๆแล้วเนาะ เวลาหิวก็ร้อง เวลาหิวก็จะร้องงอแง มาอีกแล้ว มาแล้ว เอาลูกกลับไป <laughs> อยากให้ลูกกลับไป ฝนเริ่มหยุดแล้วนะคะเดี๋ยวออกไปดูทางดีกว่า6 นาทีแล้วเอา8 นาทีก่อน นี่นะคะ ฝนเริ่มซาซาแล้วจากเมื่อเช้านี้ตก นี่นะคะ เบียร์ ป้าทำอะไรให้หมาเจ้านั่นนะ
มันเซเว่น
อันนี้คือเบียร์นะคะลูกเขยผู้ใหญ่ คือหมาแถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะซ้อนมอเตอร์ไซค์แต่ก็มีบางเจ้า อันนี้รถขายของ นี่แหละค่ะซาแล้ว มาทำอะไรคุณนายมาเอาหอยบอก
เอาหอย
<coughs> มาดูหอยนะคะมาดูหอย
โอ้ยไม่ได้เอ็ดหน้า3 ปีนี้
เพอใดนี่นะ
บอกวาดนั่นละ
อ๋ออันนี้คือ หอยเกล็ด ป้าได้หลายเนาะ
อยู่หลายละ30ก็น้อยหน่อยปะเพลง
บ้านเฮาฮ้องว่าหอยเกล็ดนะคะอันนี้คือหอยเลื้อยนะคะหอยน้ำลาย
ฟาดข้าวผัดหุ่นแถ
นี่
ปะเพลง
จ้า
ไปเพลอ
นี่นะคะบรรยากาศฝนย่าตกแล้วล่ะค่ะ
คุณแล้วยายกอง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝนซาแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวออกสวนก่อน ครั้งแรกว่าจะออกไปถอนหญ้าข้าวนะคะแต่ว่าฝนซาแล้วออกไปสวนยางเหมือนเดิม ไปรอกรีดยาง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ